วันนี้จะพาไปชมเคสเนื้อน้อย แล้วก็จมูกสั้นกันนะครับ กับเคสคุณหนิงนะครับ น้องหนิงเป็นคนสายตาสั้นด้วยใช่ไหม
ใช่
อ่า ดังนั้นวันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ใส่แว่นได้แน่นอนนะครับ วันนี้นะครับ อยากให้ดูตรงบริเวณสันจมูกนะนะครับ ของน้องหนิงจะสังเกตเห็นว่าปลายจมูกเราอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
แต่โคนจมูกอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีลักษณะที่เอ็นเอียงนิดหน่อย นะครับเนาะ แต่ว่าวันนี้นะครับเราก็จะเดี๋ยวจะใช้การเหลาซิลิโคนเนาะในการรับให้ครอบแกนนะครับ
ค่ะ
ให้มันดีขึ้น คือให้มันดูตรงขึ้นอย่างนั้นนะนะฮะ แล้วก็ส่วนตรงปลายจมูกวันนี้นะครับ ที่มีลักษณะสั้นนะฮะ หมอทำการแก้ไขให้มีลักษณะที่ดูมีวอลลุ่มมากขึ้นนะครับเนาะ
ค่ะ
รูจมูกของเราทุกคนเนี่ยโดยปกติทั่วไปนะครับ จะมีขนาดที่ใหญ่และเล็กไม่เท่ากัน อย่างเช่นของเรานะครับ เวลาเราเงยหน้าขึ้น จะสังเกตเห็นว่ารูจมูกสองข้างครับ เห็นไหมฮะ จะมีฝั่งหนึ่งที่เล็กกว่า อีกฝั่งหนึ่งใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับเป็นเรื่องปกติไหม
ค่ะ
ปกตินะนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญนะครับ ปีกจมูกเช่นกัน บางคนไม่เคยสังเกตนะครับ จะเห็นว่าปีกจมูกฝั่งเนี้ยฮะ จะมีลักษณะที่ดูเล็กกว่าอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้จะดูหนากว่านิดหน่อยนะครับ โหนกแก้มเช่นกันนะครับ ดูนะโหนกแก้มฝั่งนี้ เห็นไหมครับ จะมีความสูงมากกว่าอีกฝั่งหนึ่งครับ เห็นไหม
อืม
นะครับ พอโหนกแก้มฝั่งเนี้ยสูงกว่าอีกฝั่งหนึ่ง ทรงจมูกทั้งสองข้างเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นทรงจมูกด้านเนี้ยฮะ ก็จะดูโด่งน้อยกว่าอีกฝั่งหนึ่ง เก็ตไหม เพราะว่าฝั่งเนี้ยครับมันต่ำกว่าจมูกเรานั่นเองนะครับ
ค่ะ
ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ ทำใจสบายๆก็พอแล้ว วันนี้มีทรงอยากให้พี่หมอดูไหม
มีค่ะ
อ่าเรามาดูสิครับว่ามีทรงหรือเปล่า
ใบเฟิร์น
น่าดูไงฮะ ไหนดูทรงใบเฟิร์นซิ
ใช่ค่ะ
อ่า นี่ทรงทรงใบเฟิร์นนะ ประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับ มีการลองปลายด้วยเนาะ ด้วยใช้ตัวกระดูกสังเคราะห์นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาต ถ่ายวิดีโอสั้นๆนะครับ กับคุณหนิงนะครับ อันนี้ก็เป็น กี่เดือนแล้วครับเนี่ย หลังทำกี่เดือนแล้วครับ เพิ่งทำเนาะใช่ไหมครับ อันนี้คือหลังทำทันทีนะครับของคุณหนิง คุณหนิงก็คือเป็นเคสที่เนื้อน้อย พอทราบมาก่อนไหมครับว่าเนื้อเราน้อย
ทราบค่ะ
ทราบใช่ไหมครับแล้วก็แกนจมูกที่มีลักษณะค่อนข้างเอียงๆอ่ะ
ค่ะ
เคยสังเกตมาก่อนไหมครับ หรือว่าเพิ่งเห็นวันนี้
ไม่ไม่เคยสังเกต
แล้ววันนี้เห็นหรือยังว่ามันเอียงๆนิดนึง อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าแก้ไขเรื่องความเอียงได้หรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ทรงจมูกประมาณนี้ ก่อนทำเนี่ยเป็นยังไง ไปภาพก่อนผ่าตัดนิดนึงนะครับ อันนี้คือภาพก่อนผ่าตัดของคุณหนิงนะฮะ เห็นชัดเลยนะฮะว่าจมูกเนี่ยค่อนข้างเนื้อน้อย มองด้วย ตาเนี่ยก็ยังเห็นเลยนะฮะว่าเนื้อตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะติดเลยอะแนบแน่นไปกับบริเวณโหนกแก้มทั้งสองข้าง ดังนั้นเนี่ยเคสนี้ครับหลักการคือถ้าเราเสริมโด่งจนเกินไปนะฮะคือมันฝืดเนื้อเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะออกมาดูล้างตามากครับแล้วมันก็จะดูไม่สวยดูเฟกดูโป๊ะนะครับแต่วันนี้ครับเขาก็มีทรงนะฮะคุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกมาให้ดู แล้วก็ที่สำคัญนะฮะก็เน้นเป็นทรง slope เอส แอล เนาะนะครับให้รับกับใบหน้า เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นไหมครับว่าแค่ปรับเปลี่ยนมุมเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับรูปทรงจมูกของคุณหนิงเนี่ยก็ดูสวยมากขึ้นนะครับ แล้วก็รับกับใบหน้าด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมนะครับที่ได้นะฮะบริเวณโคนจมูกนะครับ ที่รับกับหน้าผากเนี่ยเป็นมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ มุมตรงนี้เราเรียกว่า fronto nasal angle นะครับ ก็คือว่าเป็นมุมที่อยู่ระหว่างนะครับ ตรงโคนนะฮะเนี่ยแล้วก็รับกับบริเวณหน้าผาก frontal เนี่ยแปลว่าหน้าผากนะครับ แล้วก็ naso เนี่ยแปลว่าจมูกนะครับ ส่วนบริเวณปลายจมูกเห็นไหมฮะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูใกล้ๆครับ เห็นไหมครับว่าปลายจมูกเนี่ยทำมุมกับบริเวณปากเนี่ยเป็นมุม เก้าสิบ องศาพอดีเป๊ะเลยนะครับ เคสเนี่ยคือมีปัญหาเรื่องเนื้อน้อยนะครับ เราก็เลยใช้การรองปลายด้วยกระดูกสังเคราะห์ด้วยนะครับ ในการ support ทำให้ปลายเนี่ยนะครับมีความพุ่งแล้วก็มีหยดน้ำด้วย แต่หลายคนจะสงสัยครับว่าทรงประมาณเนี่ยปลายมันจะตึงมากไหมนะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับ นี่ครับ แล้วพี่หมอหยิบเห็นไหมฮะพี่หมอแตะค่อนข้างนิ่มเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวคุณหนิงลองจับตรงปลายจมูกครับว่าตึงมากไหม นิ่มไหม กดไปนะฮะ นิ่มไหม
นิ่ม
อ่าอย่างเงี้ยนิ่มครับ บอกได้เลยว่าไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ว่าจะทะลุในอนาคต เพราะว่าก็เป็นสิ่งที่เรากังวลเหมือนกันใช่ไหมว่าทำครั้งแรกเนี่ยมันจะดีไหม แล้วก็จะอยู่ได้ตลอดชีวิตหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็บอกได้เลยว่าอยู่ได้ตลอดชีวิตอย่างแน่นอนนะครับเนาะ สิ่งที่จะต้องเทสเสมอนะครับ พี่หมอเน้นไว้ก็คือตรงปลายจมูกนี่แหละครับ เราลองกดดูนะ ถ้าลักษณะความนิ่มเนี่ยนะครับ มันเท่ากับกระดูกบริเวณหน้าหูตรงนี้ครับ ก็บอกได้เลยว่าโอกาสทะลุเนี่ยต่ำมากๆเลยนะครับนะฮะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าตรงกันนะครับ อันนี้เป็นหน้าตรงของคุณหนิงนะ จะสังเกตเห็นว่าฐานจมูกเนี่ยมีลักษณะดูคดๆเลยนะฮะ กัญญาเห็นไหมเอ่ย
เห็น
เห็นนะ วันนี้นะครับคุณหนิงเนี่ยเขาไม่ได้ปรับฐานแหละ แต่เขาจะทำการเหลาซิลิโคนเนี่ยให้คล่อม ใช้เทคนิคอีกเทคนิคนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการใช้เทคนิคการเหลาซิลิโคนคล่อมเนี่ยตรงขึ้นหรือเปล่า หรือว่าเบี้ยวหนักกว่าเดิมนะ ไปชมกันครับ เห็นไหมครับว่าการเหลาซิลิโคนให้คล่อมนะฮะกระดูกที่มีความคดโค้งนะฮะก็ทำได้ค่อนข้างตรงพอสมควรเลยแหละครับ เห็นไหมฮะแสงตกกระทบนะครับบริเวณจมูกของคุณหนิงเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับว่าเส้นตรงเส้นเนี่ยมันตั้งฉากครับกับพื้นโลกเลยนะฮะไม่ได้เอียงไปทางฝั่งใดฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็บอกได้เลยนะครับว่าไม่เอียงอย่างแน่นอนนะครับเนาะที่สำคัญนะครับเห็นไหมครับว่าทรงจมูกเนี่ยนะครับ จะไม่ทิ้งขอบนะฮะไม่เป็นแท่งให้เห็นเลยนะครับเพราะว่าเราวางซิลิโคนอยู่ใต้เยื่อหุ้มกระดูกนั่นเองนะครับ นี่ครับอันนี้ก็มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับคือต้องให้ดูทรงทั้งสองฝั่งนะฮะเพราะว่าทรงจมูกของคนเราเนี่ยทั้งขวาและซ้ายเนี่ยมักจะ ไม่เหมือนกันใช่ฮะคือจะใกล้เคียงกันแหละแต่จะไม่เหมือนกันนะครับเนื่องจากความสูงของกระดูกโหนกแก้มทั้งสองข้างเนี่ยมันก็สูงต่ำไม่เท่ากันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าก่อนผ่าตัดเนี่ยเป็นยังไงบ้างด้านซ้ายนะครับนะครับเห็นไหมครับว่าจมูกค่อนข้างสั้นเลยแล้วก็เนื้อน้อยนะครับผลลัพธ์ออกมาก็อย่างที่เห็นครับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเลยนะครับนะฮะ คิดนานไหมในการทำศัลยกรรมครั้งนี้ครับ
ก็ก็นานค่ะเพราะว่า ติดเอเรื่องแบบว่าใส่แว่น
อ๋อ
กลัวแบบว่าทำแล้วใส่แว่นไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนสายตาสั้นแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์ไม่ได้
ครับผมก็คือกังวลว่าทำแล้วเนี่ยจะใส่แว่นได้หรือเปล่านะครับเนาะอ่ะเอาแว่นมาครับกัญญาเอาแว่นน้องมาครับใส่ได้ไหมกัญญาที่นี่ ใส่ได้นะครับคือทราบมาก่อนไหมครับน้องหนิงว่าที่เนี่ยทำแล้วให้ใส่แว่นได้
ค่ะก็ที่มาที่นี่ก็เพราะเลือกที่ใส่แว่นได้ทันที
โอเค อ่าดูนะครับ ชวบเห็นไหมครับรู้สึกว่าเป็นไงเห็นชัดมากขึ้นไหม
เห็นชัดมากขึ้น
อ่าโอเคครับคือต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยถ้าไม่มีสันจมูกเนี่ยบางทีแว่นมันจะ
หลุด
หลุดนะฮะตอนนี้เป็นไงบ้างฮะแน่นไหมฮะลองหันซ้ายหันขวาสิฮะฟึบฟึบฟึบโอ้โหสุดยอดนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะเนี่ยครับคือต้องบอกว่าถ้าใครกังวลเรื่องการใส่แว่นหลังทำนะฮะเช็คการใช้เทคนิคเนี่ยที่วางอยู่ใต้ยุ่งกระดูกนะครับบอกได้เลยว่า ใส่ได้นะครับนอนตะแคงได้ด้วยนะครับกลัวมากไหมครับ
ก็
ค่อนข้างกลัวเนาะ
กลัวค่ะ
แล้วเป็นไงครับน่ากลัวอย่างที่คิดไหมเอ่ย
ก็ไม่น่ากลัวค่ะ
โอเคครับแล้วทรงที่ได้เป็นยังไงบ้างครับชอบหรือเปล่า
ก็ชอบค่ะแต่เห็นยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่
อ่าโอเคโอเคครับผมก็เดี๋ยวยังไงนะฮะเดี๋ยวครบสิบสี่วันยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีเนอะ ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณน้องหนิงมากเลยนะครับที่เป็นเกียรติให้พี่หมอสัมภาษณ์ในคลิปนี้นะครับขอบคุณนะครับ